และถ้าหนูถูกหวยวันนี้นะ หนูจะมาเลย ก็เลยถูก10,000 กว่าบาท
ที่ผ่านมาแฟนถูกก่อน
เฮ้ย
145 ตรงๆ
เดี๋ยวขนลุก
จริงๆก่อน
หนึ่ง ครั้งที่สองอีกได้
จ้ะ
225อีก
จ้ะ
ไม่
225แฟนผมเนี่ยครั้งแรกก็
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลอ๋อเราอยู่กับพี่ดวงเฮงครับเมื่อสักครู่เห็น พี่ผู้หญิงเขาไปไหว้ที่ ไม้คล้ายพญานาคนะแล้วก็เห็นก็เลยว่าจะถ่ายภาพลงเฉยๆเนาะโอ้ยมาตื่นเต้นเลยคราวนี้
เอาไม่เป็น เอาไม่เป็นไรครับ
มาตื่นเต้นเลยคราวนี้ก็คือ ถูกเลข3ตัว แต่ว่าไม่ได้ตัวตรงเนาะพี่เนาะ
ใช่
ได้ตัวกลับได้ตัวกลับ ได้เป็น225เฉยๆนี่พี่
ใช่ตอนนั้นออก คือ225ออก2525
นี่มันออก252งวดที่ผ่านมานี่เองเนาะ
ใช่
ลงมาทางนี้เลยนะมาได้โชคกระปู่ตรงนี้เลยนี่
ไม่เป็นไรครับอันนี้จะลอง
อันนี้แค่ลอง พี่อยู่พิษโลกนี่นะครับนี่ อยู่พิษโลกกันเองนี่ได้บายสีมาคู่หนึ่ง
ใช่
แล้วก็พวงมาลัย ไป ของที่ แต่ว่าพี่ว่าเหมือนไหม เหมือนปู่จริงเนาะ
เหมือนค่ะ จ้ะ
เหมือนมากเลยน่ะ
เหมือน
เหมือนจริงๆเลยนะ ลอยน้ำมาครับ
อ๋อ
ลอยน้ำมา เราก็เลยยกขึ้นท่านขึ้นมา กราบซะ
เหมือนมาก
เหมือนมากไหม
จ้ะเหมือน
เหมือนจริงๆเนาะ ถูกไม่เยอะแต่ก็ได้ก็ถือว่าได้โชคจากปู่เนาะก็ถือว่าได้โชคจากปู่ก็เลยมาไหว้งวดนี้ก็3ตัวตรงอีกนะพี่เด้อ
จ้ะ
<laughs> 3ตัว
บอกว่าให้เขาก็ต้องให้เขา
ก็ บอกเก่าบอกปู่ไว้แล้วเนาะ
จ้ะ
บอกจะทำใบสีมาให้
แรกมาไม่รู้ก็เลยนู่นเขาบอกไม่ใช่ต้องกลับรถกลับมาถึงนี่
ไอ้งวดที่แล้วนี่นะ
ครับผมที่ผ่านมาเนี่ย
เย็นนะเย็นมาก
ยอด
อากาศก็ดีด้วยไม่มีแดด
ครับเดี๋ยวเมื่อวานแดดหน่อยก็เลยซื้อร่มมาให้
<laughs>
<laughs> ซื้อร่มมาให้ ดีใจกับคุณพี่ครับ
แต่ปู่ท่านสวยมากนะข้างในเงาวับเลย
สวยไหมครับนะสวยจริงๆ
เงาเลย
สวยสวย
สวยสง่างามมาก
นี่เป็นมาเป็นครั้งแรกก็ถูกเลยใช่ไหม
ครั้ง
อันนี้ครั้งที่สองใช่ไหมนี่
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็รับอีกเนาะพี่เนาะ3ตัวตรงนะครับ รับอีก3ตัวตรง เลขอะไรพี่
น่าจะเป็นเลข 0ว่ะ
020
2
020
020
เอ้า มันจะมาแบบนี้แล้วนี่ช่วงนี้ โทษนะครับ
ก็เอาเลยอ่ะ มีบุญร่วมกัน
0 2 0 โชคดีโชคดี
ค่ะ
ถ้าเข้าไปข้างในแล้วเห็นตัวไหนก็ออกมาบอกผมหน่อยเลยครับเด้อ
ครับผม
<laughs> ผมจะได้เห็นตัวนี้อีก
ครับ
โอ้โหโชคดีโชคดี มาครั้งแรกก็ได้โชคจากปู่3ตัวโต๊ดนะ
225 เลย <laughs>
อืม
3 ตัวโต๊ด ตัวไม่มากแต่ก็ถือว่าได้โชคจากปู่นะก็เลยได้
เลยเอาใบสีแม่ท่านคู่นึง
ครับบอกปู่ว่าจะเอาบายศรีกับพวงมาลัยกี่พวงครับแม่กี่นี้
9 พวง
ก็พวงมาลัย9พวงบายศรีคู่หนึ่ง นะก็ทำตามสัญญาครับ
จ้ะ
ใครที่ได้โชคกับปู่ นะไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะน้อยก็ตามกำลังศรัทธาครับเนาะ
ครับ
ตามกำลังครับถูกมากก็ไหว้เยอะถูกน้อย ก็ ไหว้ตามที่เรานะ ทำยังไงก็ได้ขอให้ได้บุญเนาะ
ก็
ครับ
ครั้งแรกอธิษฐานอยากมาแต่ไม่มีตังค์เติมน้ำมันมาอันนี้ก็บอกปู่ถ้าหนูถูกหวยและถ้าหนูถูกหวยวันนี้นะหนูจะมาเลย
อืม อืม
ก็เลยถูก10,000 กว่าบาท
145เนี่ยที่ผ่านมาแฟนถูกก่อน
ฮะ
145 ตรงๆ
เดี๋ยวขนลุก <laughs> 145ก็ถูกมาแล้ว
จริงๆเขาบอก
จ้ะ
เขาถูกก่อนผม
แต่ว่ายังไม่ได้มาแต่อธิษฐานเอา
มาแล้ว เพราะจ้ะ
อันแรกยัง
อธิษฐานเอาแล้วก็พอถูกแล้วก็มาเลย
แล้วก็มาได้งวดครั้งที่2อีกได้
ก็
225อีก
จ้ะ
ไม่
225 แฟนผมนี่
<laughs>
ก็มาเอาก็ครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอก็ถือว่าได้โชคทั้งคู่ เอาคู่บุญได้นี่เนาะเอาแล้วเราเจอแล้ว
นี่ก็มา
ก็ที่แรกอยากมาไม่มีตังค์เติมน้ำมันมาไม่รู้จะทำไงก็อธิษฐานจิตถึงปู่
เป็นไงเป็นไง145ตรงๆเลย
<laughs> ใช่จ้ะ
แต่ซื้อไม่เยอะแต่ก็ได้เป็นหมื่นเลยนะ
20 คูณ 20ก็เขาก็แถมด้วย22
โอ้โห
คูณ 22
ก็เป็นหมื่น
13,000 13,000
กว่านั่นแหละ
นั่นแหละ
โอ้โหลงทุนแค่20 บาทครับนี่ <laughs> ไม่เชื่อก็ไม่
เพราะว่าไม่ได้เล่นเยอะอะไรเลย
ไปเห็นตรงไหนครับหรือว่าตั้งใจจะซื้ออยู่แล้ว145
ฮะ
154นี่
ก็นึก ซื้อไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้อะไร
ไม่ได้เห็นเลขจากไหนเลย
ไม่ได้เห็น
แต่ว่า เรานึกถึงปู่
จ้ะ
นึกถึงปู่ไว้ว่าซื้อตัวไหน
ซื้อเลขอะไรก็ได้ให้ถูกอย่างเงี้ย
145
จ้ะ
หมื่นนี่แสดงว่าถูกมาแล้ว2 งวด
2 งวดที่ผ่านมานี่
ใช่ 2 งวดติดเลยนะนี่
จ้ะ
อุ้ย2 งวดติดเลยนะครับตอนแรก เป็นพี่สาวต่อมาก็เป็นพี่ชาย
จ้ะ
ค่ะ
เฮ้ แน่นอนแน่นอน
ที่ช่วง25ที่ผ่านมาเนี่ย
นานนี่ยังถูกเลข3ตัวนี่ผมก็ไม่เคยถูกสักทีนะ
ก็งวดที่แล้วนู้น
นี่
งวดที่แล้ว ที่145แล้วก็มางวดนี้
225
เดี๋ยวถาม
225
ตั้งแต่เล่น ซื้อเลขซื้อเบอร์มาเนี่ยเคยถูก3ตัวกี่ครั้ง
ไม่เคยไม่เคยซื้อเลย
นั่นไง นั่นไงด้วยบารมี
ไม่เคยถูกเลย
ปู่นี่เนาะ
จ้ะ
อุ้ย3ตัว2งวดติดเลย
มาแล้วเนี่ยไม่เคยถูกเลย เพิ่งจะ เนี่ยนึกอยากจะมาหาปู่แต่ก็เลยเขาก็ให้ถูก
3 งวดติดเลยนะครับ เฮ้ย2
<laughs>
งวดติดนะครับ3 ตัว2
สองงวด
งวดติด โอ้โห คนใกล้ๆปู่นี่เองคนพิษณุโลกเองเนาะ
อันนี้7อะไรนะของแฟน
ยัง
71
เรายังไม่หมด
716
716โอ้นี่จุดพร้อมกันใช่ไหมครับนี่
716 ค่ะ
เอาไป6ตัวเลยครับ เอาไป 6ตัวเลย
<laughs>
เรียงเอา คุณของคนพี่ชาย020ของพี่ผู้หญิง716เนาะ
716
เอาละ โอ้ดวงดีจังนี่เหรอ
ตอนแรกก็ 25 มาแล้ว
ผมนี่เกิดมา ผมยังไม่เคยถูก3ตัวเลยนะแล้วก็
ผมก็ยังไม่เคยจะไม่ขนาดนี้
โอ้โห3ตัว2งวดด้วยนะ โอ้ตื่นเต้นเลย
มันเรียงกันเนอะ
แล้วมาขอตรงนี้นะ
ค่ะ
โอ้ขอตรงนี้เลยเออ
ครั้งแรกเลยอ่ะ ที่225นี่ครั้งแรกเลย
โอ้โหเพราะบางทีปู่แกจะอยู่ใกล้ๆน้ำแกจะสื่ออยู่แถวนี้แหละครับตามหมอ
ตอนที่ผมจะซื้อมาซื้อธูปอ่ะจะลงมาพี่ผู้หญิงผมบอกว่าเห็นมา3 คนผมก็บอกเอ้าพี่ผมมาก็2 คนนะ
เอานี่
เออก็เมื่อกี้เนี่ยลงมาที่เป็นลงมาจอดรถเนี่ย
เอาอีก เนี่ย มา3คนหรือเปล่านี่ <laughs> โอ้ยสุดยอด
จ้าเดี๋ยวเข้าไปชมบารมีปู่
จ้าครับ
ค่ะขอบคุณมาก
กันนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ผมยังขนลุกเลยได้เขาเล่าให้ฟังเลย
เขาทักกันนี่ว่ามา3คน
ใช่
โอ้ เอาเดี๋ยวผมดูให้โอ้ได้แล้วเนาะ ได้แล้ว นี่ของคุณพี่ชูชาย020 ของพี่ผู้หญิงมาด้วยกันครับ
ค่ะ
เป็นภรรยาสามีภรรยากัน716โอ้ยสุดยอด
ค่ะ
ปู่เอ้ยนะ
ตลอดนะ
ก็ให้ปู่ให้โชคให้ลาภกับพี่เขาอีกสักงวดเด้อครับ อ่ะ โอ้ตื่นเต้นแทนปู่เอ้ยนี่เป็นไงครับบารมีปู่แผ่ไพศาล3โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดจริงๆ2งวดติด ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่16 ธันวานี้กับช่อง กับคนดวงเฮงนะครับทางช่องรัชนีชาแนลเป็นผู้ สะพานบุญให้ทุกท่านที่ อยากได้โชคลาภกับพญาเขกหิรัญนะแล้วก็คนที่ดวงดีมาสื่อถึงปู่ได้นึกถึงปู่ก็ยังถูก3ตัวตรงครับโอ้นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด็ดขาดนะครับตรงนี้นะครับจุด กราบไหว้ปู่ ตรงลำธารนะครับ ตรงลำธารสายน้ำ ที่ ไหลไปหาปู่นะพญาเขกหิรัญนาคราชจุดนี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ